นี่ครับบรรยากาศงานครับ สวัสดีครับผม ได้ครับผมน้องต้นข้าวยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ยังครับยังไม่พิธีเปิด
โอ้ โอ้ต้องเปิดก่อนโอเคครับโอเคการข่าวคาดเคลื่อน ครับผม นี่บรรยากาศงานครับทุกคนครับมาถึงแล้ว น้องยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เราคิดว่าเรา อันนี้ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นพี่
เขากลับไปดูข้างในอ่ะเขาบอกแล้วว่ายังไม่ขึ้นสักโมงบอกแล้ว
เออถามอาจารย์แล้ว
แสดงว่าไม่ยังไม่มา
อันนี้ครับ เราเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ที่มหาลัยราชภัฏนะ บรรยากาศงานโรงเรียนเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศงานครับผม วันนี้ ราชภัฏกาญจนบุรีนะฮะ เรามา รอดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว KRU นี่ครับบรรยากาศในห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์เป็นเวทีใหญ่เลยเนี่ย สุดยอดเลย
โอเคขึ้นไปหน้านี้หน่อย
โอเค อ่ะ โอ้กินข้าว <laughs> กินข้าวเกือบสำลัก
ฮะ
รีบมา <laughs> กินข้าวเกือบสำลักเลย แมงกะบี้แล้วไม่ใช่ผมกินก่อน นี่ครับ งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งอำเภอหนองปรืออันนี้เป็นจุดนิทรรศการนะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ทีมไลฟ์สดไม่นอนกันเลยคนนะ อ๋อไม่นอนครับตอนนี้เป็นทีมนอนน้อยแล้วนะฮะตอนนี้ เพียงงานที่คุณภาพนะฮะแล้วก็ สวยงามนะฮะ สติ๊กเกอร์ต้นข้าวอยู่ตรงไหนนะครับ คุณบุญมาอินทภาราช
เอานะสวัสดีสวัสดี ไหนเนี่ย นี่เลย
นี่เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูป นี่ก็เป็นบรรยากาศงานนะครับราชภัฏเนาะ วันนี้งานโรงเรียนนะครับเรามาเก็บบรรยากาศนะครับให้ทุกคนได้ชมกัน เราชมน้องต้นข้าวกันเนาะ วันนี้ เก็บภาพก่อนที่ เดินตามสาวสาวใช่แมงกะบี้ไหมอ๋อครับผมใช่ครับ ใช่ครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศงานครับ เดี๋ยวเราเดิน ระหว่างรอชมคอนเสิร์ตน้องข้าวฟ่าง น้องต้นข้าวนะครับเราก็จะดู นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานเนาะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะขอจับฉลากนะคะของ ระดับมัธยมมาครบนะคะ
เป็นงานโรงเรียนครับผม
โรงเรียน เทศบาล5เทศบาล5ค่ะตัวแทนเทศบาล5ค่ะ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวแทนโรงเรียนเทศบาล5ค่ะ
ครับบรรยากาศงานเอา
เทพศิรินทร์ค่ะโรงเรียนเทพศิรินทร์ค่ะ แต่ลงทะเบียนมาครบหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะลูก น้องแอมค่ะน้องแอม ครบไหมคะ เทศบาล5ค่ะ คุณครูธานีค่ะ เช็คชื่อนะคะ คุณครูธานีค่ะเทศบาล5ค่ะ เทศบาล5อยู่ไหมคะเมื่อกี้ส่งขึ้นไปข้างบนดูซาวแล้วลงแล้วใช่ไหมคะโรงเรียนเทศบาล5ค่ะ เหมือนไปดูฝั่งนู้น ไม่มีเหรอคะ งั้นขออนุญาตจับเลยนะคะแล้วเลขที่เหลือจะเป็นเทศบาล5นะคะ ตามนี้นะคะเพราะว่าเลยเวลาแล้วนะคะ ระดับประถมค่ะประถมศึกษาค่ะตัวแทนประถมศึกษาทุกโรงเรียนนะคะมาตรง คณะกรรมการค่ะด้านหน้าเวทีค่ะ
บ้านงานในเรือนนะคะแต่เมื่อถึงคราวรบนะคะวีรสตรีของเราก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะได้ร่วมออกรบนะคะเพื่อปกป้องประเทศชาตินั่นเองค่ะก็เข้าสู่สถานการณ์ในช่วงปัจจุบันของเรานะคะที่มีในเรื่องของการปกป้องประชาธิปไตยนะคะใน ระหว่างเขตชายแดนนะคะไทยกัมพูชานั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่หยิบยกนะคะให้เราได้เห็นถึงวีรกรรมนะคะวีรสตรีแล้วก็ยกย่องเชิดชูเกียรตินั่นเองค่ะและก็เชื่อว่าตอนนี้นะคะทีมนักแสดงของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วและก็ท่านผู้ชมพร้อมเช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงรำกราววีรสตรีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พอดีว่าทหารไทยของเรานะคะเพิ่งมาจากชายแดนไทยกัมพูชานะคะขออนุญาตเปิดเพลงใหม่ให้หน่อยนะคะ พร้อมนะคะต้อนรับนะคะแล้วก็เชิญรับชมการแสดงของเราได้เลยค่ะ